อ๋อ นี่แหละครับคือผลงานของ เทศบาลทองผาภูมิที่ร่วมด้วยกับเรือนจำทองผาภูมินะครับที่ออกบำเพ็ญกุศลร่วมกันนะครับเตรียมความพร้อม นะครับ รับ หน้าฝนนะครับซึ่งหน้าฝนเราเห็นได้ว่านะครับน้ำจะไหลไม่ทันนะครับเนื่องด้วยท่อรางระบายน้ำของเราจะเต็มไปด้วยเศษขยะเศษหินนะครับมากมายนะครับ วันในวันนี้นะครับก็ทางเรือนจำนะครับก็ได้ร่วมนะครับกับทางเทศบาลมาดำเนินการนะครับลอกท่อนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทั้ง เจ้าหน้าที่จากเรือนจำทองผาภูมินะครับ ที่ได้มาร่วมแรงร่วมใจกันบำเพ็ญกุศลครับทำเพื่อประโยชน์แก่สังคมในครั้งนี้ จากที่น้ำไม่ไหลนะครับวันนี้จะเห็นได้เลยน้ำจะไหลได้แล้วนะครับนี่ ผลงานจากการวางแผนนี่จากพี่โจเลยนะครับผู้คุมเรือนจำของเราวางแผนนะครับดำเนินการวันนี้ร่วมกับช่างคิดนะครับของเทศบาลดำเนินการนะครับวางแผนนะครับ แล้วก็นะครับได้รับความเอื้อเฟื้อจากพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับนำอาหารมาให้มากมายนะครับ วันนี้ที่ออกมาครับมีทั้งพี่โจพี่แจ็คนะครับแล้วก็นี่นะครับ ผู้ต้องขังนะครับ ชั้นดีนะครับ10 นายนะครับมาร่วมกับ เจ้าที่เทศบาลนะครับ อีกประมาณอีก 5-6 นายนะครับ วันนี้ที่เรากำลังเห็นการถ่ายทำอยู่นี้นะครับเราก็ถนนสายเมนนะครับใครจะรู้ครับอยู่ใต้ถนนจะมีขยะและเศษ ดินเศษหินเยอะขนาดนี้นะครับ ที่เห็นนี้ก็เราไปนะครับนำไปทิ้งแล้ว 2-3 เที่ยวนะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องที่ได้ดูข่าวนี้ครับก็นะครับท่านได้รู้ไว้นะครับว่า นะครับเทศบาลของเราดูแล ทุกครัวเรือนเป็นอย่างดีนะครับ พี่เนี่ย
บางจับมาแล้ว